กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใจดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มาตาม อ่าวกันคนฝันแม่นพี่น้อง งวดที่แล้วหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่เข้ามาสามพี่น้อง เข้ามาสามอยู่ก็ถือว่า ถือว่าเข้านะครับเด็กวิ่งเนาะเพิ่นก็จับคู่เก้าสามห้าสามสามห้าเก้าสามสามเก้าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเนาะ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง พ่อใจดีก็เลยมาตามต่อเล่าว่า เราฝันไปฝันแม่นไป เพื่อสิเอาไปเป็นแนวทาง ฝากพี่ตอนน้อง ประกอบกันเลขวิ่งเพิ่นเลขวิ่งตัวประกอบใส่กันครับผม ว่าเพิ่นกับเพิ่นกับฝันแม่นอยู่แต่กับพลาดกับบ่เป็นหยังพี่น้องแต่ลองตามต่อเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีพลาดมีหลุดเป็นธรรมดาพี่น้อง อ่าอันนี้พ่อใจดี ก็เลยมาตามต่อเล่าครับผม พ่อใจดีคิดว่าเล่าสิเข่าอยู่นะ ตามที่เคยฟังแต่บ้านแต่เมืองเขาเว้าครับผมแต่ว่าเราสิเข่าดีอยู่นะครับเอาเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันครับผม
อืม
โอ้ ดีใจแล้วเอากันสวัสดีครับอาการครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
เออโอ
ส้วัสดีครับอืม
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบ
อ้าว
เออมาสากว่าหมู่
มาซะพ่ได้มาหาเสียงเด้อ
เออ
เออบ่ได้มา
เออ
เออพ่ได้มาหาเสียงนะครับนี่มาหาแนวทางฝาก
เดี๋ยว
มาเลยนะเออ
พี่ตอนน้องเฮา เออเป็นยังไงงวดแล้วนี่อยู่ดีมีสุขสบายดี
โอ้ย
เบาตนเบาโต
เจ็บ เจ็บตนเจ็บโต
มัก มักสามอยู่เนาะ
มักสามอยู่แต่หากสามอื่นเนาะเฮาก็ได้
เขาให้มากอะคักดูสามห้า
อืม อืมสามหา
เออ
เจ็ดศูนย์เข้าบัตรมาตันเล่นเจ็ดศูนย์
อ่ากับเจ็ดอันกับสามหาเด้
กับสามหาแม่น
กับสามห้าเออปัญหามันเหรอเกิดยังว่าเจ็บอยู่เจ็บอยู่
เจ็บเอามันก็ธรรมดาก็เฮ็ดจังไดมันก็จำเป็น
เอองวดนี้ล่ะเออ
เฮามันก็บ่ ที่จับ
โอ้แต่มันเอะใจมามาเล่นสามคู่นะที่ได้การเลย
ปานนั้น
มาตัดเลนสามประตู
อืม
ครับสามประตู
แม่นอยู่
โอ้ประมาณหกประตู
หกประตู
มาซอยเล่นเนาะ
เออมาซอยเล่น
มันสิบ่ซอยปานนั้นล่ะแม่นบ่ล่ะเออบ่ได้เอะใจสิซอยปานนั้นล่ะ
<laughs> บ่ได้เอะใจ ว่าเออ บ่ได้เอะใจเลย
เอาบ่เป็นหยังเขายังบ่เศร้าหมุน
เออบ่เป็นหยังเออเขายังบ่เซาหมุน
เอา
แก้มือใหม่เนาะ
เออแก้มือไหมคนเฮามีเขามี
แก้มือใหม่แก้มือใหม่
แก้มือใหม่
หลุดเออ
เลขไม่เขาไม่ลด
เอา เอากันฝันว่าจังไดบาดนี้
อืม
ฝันกับฝันลักษณะคล้ายๆเก่าแต่เพิ่นให้มานะเอาไปสองคู่
เออ ให้สองคู่
ให้สองคู่
งวดนี้บ่
งวดนี้นะ
นั่นแน่เอา
เอาฝันว่าจังใดเดียวกัน
เออฝันกับฝันกับ
เอาฝันว่าจังได
บ่
คล้ายๆเก่า
บ่เพีย
เออ
เอฟ ซี เพิ่นสิเตียว
เออเพิ่นสิตีเอาฝันลักษณะ
อันอันคือ
ฝันกับฝันเป็น
แบบใด
เออ
โตนี่ล่ะ
เออฝันเป็นโตเออ
เออ
อัน
เอา
เออ
คืองวดมื้อนึงเห็นบ่มักสามเห็นบ่
เออ
อืม
ครับ
เพิ่นสิหาตัวใส่เอาดอก
โอ
เออ
้
เว้าความฝันสู่พี่
เออ
เออความฝันนี่ฝันมาไม่ยิ่งนั่นเอาอ่ะสัตว์เลข
น้องเฮาฟังนำแหน่ นั่นเป็นเป็นผู้หญิง
เออ
เออ
เลขนะสุดนั้นกับไม่ยิ่ง
สุดสุดก่อนน่ะ
เออ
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 โอ้สุดก่อนกับผู้หญิง
ที่ที่เพิ่นมาตื้มให้
เออ
อ๋อผู้หญิงกับสุดก่อน
ไอ้ ไอ้เจ็ดศูนย์น่ะ
เออ
เออโอ้พ่อพ่อดอกเจ็ดศูนย์น่ะตื้มว่าสัตว์
เออโอ
เออ้สุดนี้ก็น่าคล้ายๆกันเลย
อืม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 
สุด
แสดงว่าภูมิเจ้าที่นี่ผู้เดียวกันตัวนี้
เออผู้เดียว
สิผู้เดียวกันบ่จักอืม
ผู้เดียวผู้เดียวกันเด้
ผมก็เลยว่าเออว่ะโอ้ยสู้นี่ทุกข์ยากนะเอาเอาเอาไปว่าซั่น
เออสูนี่ทุกข์ยากเอาไปเอาไปวะทีโอ้ได้ให้เป็นตัว
เออ
โอ
เพิ่นให้เป็นโตเลย
จักสิ
บ่เพิ่นเว้าซ้ำนี่บ่
้
เออทำนี่ล่ะก็ได้เป็นโตผมก็
เออ
โอ้เพิ่นว่าทุกข์ยากเอา
ตื่น
เออ
เอาเอาไปซะ
เอาไปซะว่าสันว่าทุกข์ยากไรก็เอาไปซะว่าสันเอา
อืม
เอฟ ซี ฟังดีๆเด้อ
เอาไปพ้นทุกข์ซะติ
อืมกดทุกซะเออมักมักเก๋าบ่มักกะพาน
เออเอาไปเพิ่นทุกข์ซะว่าติ เออ
แม่นแม่น
เออแม่นถูกต้องเออ
อ่า
เออ
มักจังจัดบอก
มักจังจัด
เอ ออันนี้เพื่อเป็นแนวทางกันเนาะเออเอากัน บ่แม่นเอากันเด้อบัดนี้เด้อ
ใส่มันถือเลยเด้อ อันน่ะทั้งหลังกันหนูอ่ะอันเพิ่นใส่เพิ่นใส่ เอฟ ซี หัวขวนมาสั่น
เนี่ย
เออ
เพิ่นใส่บ่ถือ
เออลองเบิ่งกันแล้ว เอามันก็ธรรมดาแล้วก็ฮือฮากันจักหน้อยเนาะความสูงเล็กน้อยเฮาอย่าไปซีเรียส อืม
โอ้เพิ่นอันเพิ่นบอกเอาไปเลยติ
อืม
เพิ่นบอกเอาไปเลย
นี่ล่ะ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
อืม เออเออแม่นแม่น โอ้ โอ้เพิ่นให้ ให้หน่อยคู่ตวละเนาะ โอ้ตัวมักบ่ดิ
อืม
โอ้บ่มีตัวมักมีสองคู่
บ่มีบ่มีซื้อขึ้นซื้อลงเอามักแต่มามักมักแต่บ่งวดนี่มักเจ็ด
เลขมีสองคู่
กับสี่
โอ้
เออ
อืม
เอาก็มักเจ็ดกับสี่กับเจ็ดสี่เจ็ดล่ะ
อ่า
นั่น สี่เจ็ด
แต่ว่ามันสิเป็นบนหรือเป็นล่างเท่านั้นล่ะเออ
โอ้บ่อัน
อ่าเฮาบ่ฮู้ดอก
อันนี้มันเลขฝันเนาะ
เออเลข
เลขฝันเนาะเฮาบ่ฮู้มาได้เบิดเลขฝันบ่แม่น
มันมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เลขคำนวณ
โมเมนต์คำนวณ
เอาเขียนอันโลโก้นำเนี่ย
เออ เออ
คนป่าฝันแม่นนั่นเอาไปเลยมันจังได๋คนก็ฮู้ทั่วประเทศแล้ว
เออ เออ
ซื้อให้เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเอา
เออให้เพิ่นเดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอกเออยามอัดคลิปไปก็บอกว่าขึ้นขึ้นลงลงเอา
เออ อืม
คนป่า
นี่ปานจังขังแท้บัดนี้
เออเออขังแท้คันเขียนโลโก้เข้าไป
เออฝันแม่นบาดนี้เออ
เออ
มันอยู่บ่ได้ดอก
เออใส่โลโก้เข้าไปนี่บ่เหลือบาดนี้
งวดนี้ เออบ่เหลือ
สิไปใส่รอดติ
เออ
รอดที่พยายามดัง
เออ
อืม
เอารถเอา
เออโน่หนูบ่เห็น
อ่าเนี่ย
นี่ล่ะคนป่า
นะ
จังคักบาดนี้
เอาบ่เป็นหยัง
เห็นปะ
อ่าบ่เห็นแล้วต้องเอาไว้ไกลๆก็ได้
อืม
เนาะพอใจดีก็เอามาใส่น้ำกันเนาะ
อ่ะมา
เอาบ่แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อให้มาแล้วต่องวดคนป่าฝันแม่นหนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหห้าเจ็ดสี่เจ็ด มักทั้งสองตัว บ่บ่มีตัวเน้น
บ่มีตัวเน้นแต่เน้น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 คือเน้นเจ็ดเลย
อ่าคันมีตัว อืม
อืมหา
ก็ติดเจ็ดคือเก่าละหั่น
ที่เจ็ด
เลขสองคู่หนึ่งมันมีตัวเน้นมันมีตัวมักมักท่อๆกัน
หนักทอๆกัน
อ่า มักทั้งพี่ทั้งน้อง เนาะ
ฮักพี่เสียดายน้องว่าเถอะ
เออฮะสี่พี่เสียดายน้อง
บ่ฮักพี่เสียดายน้องบ่ได้เด้
บ่
เลขสองคู่สองหางนึงเนาะ
เลขสองคู่สองหาง
เลขเลขเพิ่นก็บ่หลายคู่หลายหาง
อืม
นี่มันจังแมน มันจังแมนของแท้
เอาว่าสูตร
อืม
ทุกข์นะเอาไปว่าซั่น
เพิ่น
โอ้สูคือถูกแค่วะที
โอ้ย เออคือทุกข์แท้
เพิ่นเ
เออ
ไปเจอกันสิ
พิ่นว่า
เอาเอาเอาไปวะทีอื
ซื้อ หลายงวดแล้วบ่เคยถึกได้เงินเขา
ม เอ
เอาเอาไป
บ่กับงวดตะบางวดมึงนึงกันตัว
อ
เออ
เออ
งวดห้าสองก็ก็เข้าห้าสองตรงเด้
เออก็หาสองอยู่แล้วเขาบ่ได้ซื้อ
อืมบ่ได้ซื้อ
เอองวดแปดศูนย์ก็มา
โอ้
เออ
เป็นแปดหนึ่งแปดสอง
เออ
บ่งวดแปดศูนย์ก็ได้อยู่นั่นแม่นบ่งวด
เออ
เออได้อยู่
แปดศูนย์ได้
ก็งวดหาสองกันบ่ได้แล้วบ่เอาเรา
บ่ได้บ่เอาติ
มักใจเดียวฮักเดียว
มันว่าก็หักเดียวใจเดียว
บัดมักมันมักสี่สองติ
เออเพราะ
เออ
มักสี่สองมาออกห้าสองติ
อันเดียว
แม่น แม่นมากกับมาตัวนี้ละนี่เนี่ย
เออ
มัก
อืม
มักตัวหาตัว
อืมมักตัว
อืม
หาติ
หาเจ็ดดิ อืมงามเด้หาเจ็ดงามเด้
สองคู่สองหาง
เออ
ก็บ่หลายคู่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ
เออบ่หลายคู่หลายหาง
เลขเพิ่นก็บ่เคยให้หลายคู่ก็สองคู่ทุกงวดเนาะ
สอง
อันที่อันที่เขียนให้ที่ว่ามันสิมีขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ที่จริงแล้วก็ให้สองคู่มาตลอดเลข เลขฟัน
เอาของเมียอยู่ป่ะ
เออเอามา
เออ
เออ
เอามา
เขาเขาฝันอยู่บ่ฝันอยู่บ่ของแฟน
อ่า เฮ้ยฝันฝันฝัน
ห้ามหันมาห้าม
ฮะ
เออ
หันมา เอาคนละเอาเขียนลงเลย
เออ
อืม
เขียนลงเลย
อ่าเขียนลงเลยของแฟนนั่นน่ะ
อ่าของแฟนเขียนจะไหน
เพียเพิ่นเพียเพิ่นมัก
เออ
ตัวยังก็เท่า เก้า
ห้าโอ้ยแม่เจ็ดห้าเก้า
เก้า
โอ้งามได้
โอ้
เก้าเจ็ดห้าบ่
ตัวเดียวบอห้า เจ็ดห้าเก้า
โอ้เออใส่รางเลย
โอ้ โอ้เลขคืองาม
เจ็ดห้าเก้า
เลขที่สวยงาม โอ้สามตัวแค่แค่มันก็
อืม
เดี๋ยว
ตัวเดียวกันเก่าตัวน่ะ มันก็ผิดแต่แค่เอาเก่ามาใส่ซื้อตัวน่ะ
เออเก้ามาใส่
เจ็ด
โอ้ฝันดีวะนี่
ห้าเก้า
ฮะ ฝันดีบ่
แต่เพิ่นก็ฝัน
อืม
ว่าดีบอกอ่ะเอ้ยไปเสียความฝัน
โอ้มันก็เลขตัวเดียวกันตัวน่ะมันก็ผิดแต่เก่าซื้อตัว
ครับ
อ่าพิตาเก้า
คันเฮาซอยมันก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเก่าตัวน่ะ
แมน แมน
ห้าเก้าเก้าห้านั่นเลขก็งามน่ะ
เออ
แมน
เออ
โอ้ข้าเจ้าเราฝันแบบนี้เนาะเอา
เอาพ่อใจดีตูดไปแล้วพี่น้องไปเห็นและบาดนี้
บ่เห็นแล้วพี่น้องเดี๋ยวพอจะดีฟ้าวฟ้าวน้ำเด็ก
เอาเอา
ฟ้าวน้ำเด็กเอากันเออเอากันคนฝันแม่นเนาะเอาพี่น้อง เอฟ ซี
เอาเขียนเขียนมาเขียนอะไรเนาะ
อืม
บ่ไปหยัง เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่นะครับเด้องวดที่แล้วเอากัน สามกับห้า ครับผมเจ็ดกับศูนย์
เรียบปากรอบรอบ
อ่าแล้วเพิ่นก็ให้วิ่งสามครับผม หลุดครับจับคู่หลุดครับแต่บ่เป็นหยังสามก็ยังมาเข่าแท่นทีอยู่ครับผมแต่งวดนี้เพิ่นก็ฝันแม่นแล้วเนาะครับว่าฝันว่าเอากันสูทุกหลายสูก็เอาไปซะก็เขียนให้เป็นตัวเลขพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเอากันเราก็เลย มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องครับผม
โอ้โห
เลขเพิ่น ห้าเจ็ด สี่เจ็ดบ่มีตัวหนักครับโตพอดีพอดี เครื่องเครื่องซ้ำกันพี่น้อง แต่เมียเพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องตามมาติดๆครับผมเจ็ดห้าเก้าเลขเข้าตาบ่เข้าตามักกะจัดขัดกะผ่านได้พี่น้องเด้อ เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีพ่อจะมีแนวทางไปฝากพี่ตอนน้องต่อไปเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอแล้วแล้วก็ให้ เอฟ ซี พอใจดีอยู่ดีมีแห้งมีความสุขร่ำรวยสุผู้สุคนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเสนอ อ่า เอฟ ซี พอใจดี สวัสดีครับ